ตอนนี้เหม็นละ ไปปล่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยทางโอ้ยดูดินี่ก็ดันขึ้นมาดูครับโอ้ยเราต้องให้ทางข้างล่างขึ้นมาก่อน ตากล้องดูทางนี้ ดูครับนี่ครับช็อตนี้แหละช็อตชันๆนี่ ดูเป็นไงล่ะอุ้ยนู่น โอ้ย โอ้ยทางชันมากเลย ดูเบรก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 ผมเลยรู้สึกว่า ไม่ปลอดภัยอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกเรากำลังจะขับรถลงไปข้างล่างเดี๋ยวจะพารีวิวครับตอนนี้ก็จะใช้เกียร์1เกียร์2นะครับทางลงแบบยาวๆชันๆเลยครับ เบรกปล่อยเบรกปล่อยเรื่อยๆเลยครับ ลงเกียร์2ยังเร็วอยู่ครับเบรก เบรก เบรก โอเคทางเสมอแล้วครับผมจะพักเบรกผมพักเบรกแป๊บนึงครับตอนนี้พักเบรกนะครับกลิ่นไหม้ ตอนนี้เหม็นละตอนนี้ยังได้กลิ่นเหม็นเลย กลิ่นเหม็นไหม้แล้วก็กลิ่นคลัตช์ โอเคครับเดี๋ยวพักแป๊บนึง โอเคหลังจากที่เราพักเบรกแล้วเราก็ลงต่อนะครับท่านอื่นอาจจะไม่ต้องเบรกก็ได้นะไม่ต้องพักก็ได้นะครับไปยาวๆเลยก็ได้ แต่ขึ้นอยู่กับ ความสบายใจของแต่ละท่านแล้วก็ความปลอดภัยของแต่ละท่านว่า จะเอา safety ขนาดไหน นี่ครับมันจะมีจุดพักให้พักอยู่นี่อย่างเงี้ยเนี่ยตากล้องดูนี่อย่างเงี้ยก็คือเราควรจะมาพักตรงนี้ได้ครับนี่ครับวิ่งเข้าไปตรงนี้แล้วก็พัก หรือจะมานั่งกินข้าวได้พักเบรกได้ลงเกียร์2ของ ford 10 speed ก็จะรอบอยู่ที่ประมาณ 2,000 2,200 นิดๆครับ คือยังไงก็ได้ครับแต่ขอให้แบบด้วยความระมัดระวังเราพลาดไม่ได้ ท่านจะ ขับลงรวดเดียวหรือว่าท่านจะ พักเบรกมีจุดพักเบรกพักเบรกแล้วก็ลงแบบชิวๆสบายๆไม่รีบไม่ร้อนเพราะว่าเรามาเที่ยว ก็ได้ไม่มีใครว่าเอาแบบที่ว่าเราปลอดภัยที่คิดว่าเราปลอดภัยที่สุด อ๋อ ชาร์จตู้เย็นไว้ผมต้องชาร์จให้ช่วยให้กำลังรถยนต์นี่ไง ตอนขับนี้ผมขับลงเกียร์ S นะครับ manual ผมไม่ได้ขับออโต้ แต่จริงๆรถผมมันมีระบบช่วย ลงเขาหรือว่าทางลาดชัน แต่ผมไม่ใช้ครับ ถ้ายังไม่ชำนาญ การขับรถขึ้นเขาลงเขาก็ให้ ค่อยๆขับไต่ระดับไปเรื่อยๆก่อนครับโอ้ยหูอื้อ ครับคันนี้ก็ดันขึ้นมา ดูครับดูครับดูครับโอ้ยเราต้องให้ทางข้างล่างขึ้นมาก่อน ดูครับเขาก็ดันขึ้นมาดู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 พี่น้องดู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 ตากล้องดูทางนี้ ดูครับนี่ครับช็อตนี้แหละช็อตชันๆนี่ ดูเป็นไงล่ะอุ้ยนู่น ทางนู่นทางลงไว้ครับ อุ้ย จังหวะเมื่อกี้ ไม่จะเอกันผมก็ไม่เห็นขอโทษด้วย จริงๆผมต้องจอดให้รถข้างบนขึ้นมาก่อน แต่เมื่อกี้เป็น รีโว ขับ4กระบะตอนเดียว แรง คิดว่าจอดคาเนินไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวแกก็เร่งขึ้นปุ๊บ ดูครับโอ้ยทางชันมากเลยยังลงต่อเนื่องอยู่เลย ดู ฝั่งนู้นก็อาจมาดูดิครับ จุดนี้ไม่มีที่ให้พักเลย ผมลงเป็นเกียร์หนึ่งช่วยดีกว่าโอ้เกียร์หนึ่งไม่ไหวว่ะ เกียร์หนึ่งทำไมมันช้าจัง อ๋อทางเสมอแล้วผมสัตตบเกียร์สองแล้ว โอเค ผ่านช่วงวิกฤตไปแล้วนะครับลงมาเมื่อกี้ใช้เบรกใช้เกียร์สองรอบอยู่ที่ประมาณ 2,000 2,000 2,200 มีตีไป 2,500 แล้วก็ใช้เกียร์สองยังเอาไม่อยู่ แล้วก็ช่วยเบรกแล้วก็ผมใช้เบรกแบบเบรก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 ผมเลยรู้สึกว่า ไม่ปลอดภัยแต่จริงๆก็ไปต่อได้แต่เราเลือกที่จะไม่เสี่ยงดีกว่าเราก็เลยจอดพักเพราะว่าเรามาเที่ยวอยู่แล้วเราไม่ได้รีบร้อนอะไร เพื่อความปลอดภัยของครอบครัวของเราและตัวเราเอง สำหรับท่านใดที่จะมาก็ให้ แล้วแต่ความปลอดภัยของแต่ละท่านแล้วแต่ความสามารถหรือว่าแล้วแต่ความชำนาญของแต่ละท่านบางท่านที่มีความชำนาญเยอะๆก็วิ่งลงทางเดียวเลยก็ได้หรือบางท่านที่จะเลือกว่าพักมา พักเบรกเป็นระยะระยะเหมือนผมนี่ก็ได้